สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เรามาชวนเพื่อนๆต้มจับฉ่ายค่ะ เราไม่ได้ทำวิธีการต้มหรือว่าลวกให้ดูนะคะ เราซื้อผัก ชุงฉ่ายหรือว่าผักกาดเขียวที่คนไทยเขาเรียกกันนะคะ เราก็ซื้อมาโลครึ่งเสร็จแล้วเราก็มาหั่นแล้วก็ลวกล้างทำความสะอาดก่อนค่ะแล้วก็ลวกนะคะ ลวกเสร็จแล้วเราก็สะเด็ดน้ำให้แห้งเสร็จแล้วเราก็นำมาผัดกับน้ำมันค่ะ อันนี้คือผัดเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาปรุงเครื่องค่ะแล้วก็ใส่เห็ดหอมลงไปด้วยนะคะ เราจะไม่มาไม่ได้มานั่งทำว่าลวกยังไงผัดยังไงนะคะเอาแค่ว่าค่าว่าซื้อผักมาล้างทำความสะอาดเป็น แล้วก็หั่นเป็นชิ้นค่ะเสร็จแล้วก็นำมาลวกน้ำทิ้งนะคะเพื่อให้ความเหม็นเขียวเขาเหม็นขิวเขาเนี่ยออกไปค่ะเสร็จแล้วเราก็นำมาผัดกับน้ำมัน แล้วก็ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วเราก็ นำน้ำซุปต้มน้ำซุปกระดูกไก่อะค่ะเราต้มแล้วนะคะใส่ไชเท้าลงไปต้มพร้อมด้วย นี่ค่ะแล้วก็มาเทเพิ่มค่ะ เสร็จแล้วเราเดี๋ยวเราจะมาปรุงรสนะคะ เราก็จะต้มเอาไว้ทานหลายมื้อนะคะนี่หม้อใหญ่มากเลยค่ะ ไชเท้าสองลูกก็สองลูกใหญ่ๆเลย ที่เรามาผัดกับน้ำมันเพราะว่าตัวผักเขาอมน้ำมันแล้วเวลาสุกแล้วจะอร่อยมากนะคะ จับฉ่ายต้องออกมันนิดๆค่ะ อืมเสร็จแล้วก็ ปรุงรสเลยค่ะ ผงซุปค่ะ เมื่อกี้นี้น้ำต้มไก่ก็หวานอยู่แล้วนะคะ ใส่ผงซุปไปเพื่อจะได้ความหวาน แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะ เครื่องปรุงปรุงตามใจชอบเลยนะคะสูตรใครสูตรมันค่ะ กับข้าวดัดแปลงการทำได้นะคะไม่ได้มีสูตรตายตัวค่ะ เสร็จแล้วเราจะใส่ซอสปรุงรสหน่อย เพื่อความหอม กับข้าวเราไม่ได้เน้นหวานเน้นเค็มนะคะผงชูรสเราก็ไม่ได้ใส่ค่ะ เพราะว่าเราใส่ผงซุปไปแล้วไม่รู้ว่าผงซุปมีผงซุปเขาจะมีผงชูรสหรือเปล่าเราไม่แน่ใจ เราก็ไม่จำเป็นต้องใส่เพิ่ม แค่นี้ก็อร่อยมากแล้วค่ะ เห็ดหอมเราก็ใส่ดอกค่ะเป็นดอกเลยแต่เราไม่ได้เอาเป็นดอกใหญ่เนาะเราก็ไม่จำเป็นต้องตัด เสร็จแล้ว เราก็ ใส่หมูสามชั้นค่ะที่เรารวนเอาไว้นะคะ ที่เราเอาไปรวนเพราะว่าเราไม่อยากให้หมูสามชั้นแตกค่ะ นี่ น้ำมันก็ใส่ลงไปเลยค่ะมันได้ค่ะ เดี๋ยวผักเขาก็ดูดความมันไปหมด ก็แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ เราได้ทำเป็นกะละมังเบ้อเร่อเลย เดี๋ยวเราจะตุ๋นไฟอ่อนๆทิ้งไว้ เสร็จแล้วถ้าเราทานไม่หมดเราก็ตักใส่ตู้เย็นไว้ใส่ช่องฟิตเลยค่ะ ตักไว้พอใส่ช่องฟิตก็ประมาณถ้วยละถ้วยหนึ่งอะค่ะ ที่เราจะทานหมดต่อมื้อต่อมื้อนะคะ เราก็เอามาอุ่นมื้อต่อมื้อเลยค่ะ แค่นี้ก็เป็นเมนูจับฉ่ายง่ายๆ จับฉ่ายทำทานเยอะค่ะ ชอบทานผัก ไม่ได้ทำขายนะคะ ทำทานค่ะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ด้วยนะคะ ชิมค่ะ อืม ได้แล้ว ไม่ต้องปรุงอะไรเยอะเลยค่ะ แค่ผงซุปอย่างเดียวก็แทบจะใช้ได้แล้ว แล้วเราก็จะรอผักสุกค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวรอผักสุกเดี๋ยวเราก็จะมาถ่ายให้เพื่อนๆดูอีกรอบหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ สุกแล้วค่ะเพื่อนๆ จับฉ่ายเรา เราตุ๋นไฟอ่อนไว้ประมาณสัก สี่สิบห้า นาที ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ เมนูจับฉ่ายที่เราทำไว้ทานเองหลายมื้อค่ะ นี่ค่ะ เราก็ให้เพื่อนๆดูนะคะ ลองเพื่อนๆลองทำทานดูค่ะ เราทำเยอะ เราไม่หมดแล้วก็ใส่กล่อง ใส่กล่อง ตักใส่กล่องไว้มื้อต่อมื้อนะคะ แล้วก็ใส่ช่องฟรีซเอาไว้ เราอยากจะทานเราก็ออกมาทานค่ะ เพราะว่าขั้นตอนในการทำกว่าจะทำกว่าจะเสร็จเนาะ เราก็จะจัดการแบบหลายมื้อเลยค่ะ นี่ค่ะ จับฉ่ายนะคะ จับฉ่าย ทานข้าวสวยข้าวต้มร้อนๆ พริกป่นหน่อยๆ โอ้ แซ่บ ไม่ต้องบอกใครเลยค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามชม ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจสำหรับการทำคลิปต่อๆไปนะคะ เราต้องการกำลังใจจาก เอฟ ซี ทุกคนค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ